แผ่นพื้นปูนที่มีการให้ตัวดี จะมีข้อดียังไง จะมีลักษณะยังไง มาติดตามชมไปกับ AST แบรนด์อุ๊ชิตับนะครับ โดดดิ ดูครับให้ตัวดีมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อุ๊ชิตับจะมาให้พ่อแม่พี่น้องดูการให้ตัวของปูนซีเมนต์ในการผลิตที่ได้มาตรฐานครับ ดูครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้เป็นแผ่นปูนนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับดูการให้ตัวนี่ครับดูครับการขยับ ขยับให้ตัวนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง การให้ตัวนี่คือความยืดหยุ่นทำไม เวลาเราเหยียบแล้วทำไมปูนนี้ไม่แตก เพราะว่าเขาจะมีโครงสร้างด้านในครับ โครงสร้างด้านในก็จะมีเหล็กอ่าอย่างแผ่นนี้ หลักๆเขาใช้เหล็ก พี ซี วาย นะครับ เป็นเหล็กทนแรงดึง เป็นเหล็กแรงดึงสูงครับ ก็ ในการมาหล่อทำนี่ครับอ่ะพี่ตังเดินนี่เดินมา นี่ครับ เดินอ่ะลองลองยืนยืนตรงนั้นกระโดดกระโดดตรงนั้นดิ กระโดดเออนี่กระโดดหันหน้ามานี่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 เอเอแผ่นนี้แผ่นนี้ เออโดดดิดูครับ การให้ตัวสูง เอถ้า แผ่นบางตัวที่ทำการผลิตแล้วมันไม่ได้มาตรฐานเวลาเราโดดอย่างนี้ครับ มันจะเกิดการแตกร้าว ส่วนตัวนี้ทำมาดีมากครับ ดีมากอ่า ส่วนแบรนด์ผมไม่แน่ใจว่าของที่ไหนก็น่าจะเป็นของที่สุรินทร์นี่แหละครับ แต่ไม่รู้ว่า ร้านไหนในการทำร้านไหนในการผลิต นะครับวันนี้ก็ให้น้องสตาร์โดดดิลูกโดดดิ ดูครับให้ตัวดีมากครับนี่ครับ นี่คือการผลิตที่ได้มาตรฐานก็จะเป็นแบบนี้ครับ เสาบ้านก็เหมือนกันครับ ถ้าเราผลิตได้มาตรฐานเวลาลมมันโยกมันคลอน เอ็นนิดๆหน่อยๆมันจะไม่แตกนี่ครับ ก็คือแต่ถ้ามันแตกปุ๊บก็คือเสาเอ่อเรียกว่าการให้ตัวค่อนข้างต่ำอันนี้ก็ให้ตัวดีมากครับ เป็น แผ่นพื้นปูนสำเร็จครับ นี่วางทาบวันนี้ก็นี่ครับ ร้านห้วยเสนงครับ ก็มาเจอก็เลยมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูอ่ะโดดไหม นี่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ ยืดหยุ่นดีมากครับ นี่ครับ ถือว่า ผลิตได้มาตรฐานครับ แผ่นปูพื้นแผ่นนี้ครับ นี่ขนาดน้ำหนักผมนี่ครับ กดยัง โยกยังไม่แตกเลยครับ ครับ ส่วนมากก็เหล็กข้างในนี่ก็จะเป็นเหล็กทนแรงดึงครับเหล็ก พี ซี วาย ครับอ่ะโดดอีกทีก่อนจบคลิป โอเค นี่ครับ ให้น้องสตางค์เป็นพรีเซนเตอร์โอเคครับผมนี่ครับวันนี้ก็มาแนะนำเทคนิคดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ <laughs>